สวัสดีสวีดัตจ้ะ สวัสดีสวีดัตจ้ะ เป็นไงบ้างคะ ใกล้สอบแล้ว ใกล้สอบแล้วเป็นไงกันบ้าง นะคะ มาเมย์ให้โจทย์ไป2ข้ออนุกรมใช่ไหม วันนี้เมย์มาเฉลยข้อนี้กันก่อนแล้วกันเนาะ มาดู เมย์ให้ keyword นิดนึง เมย์อยากให้ เพื่อนๆนะคะหรือน้องพี่ๆน้องๆ ฝากนิดนึงสำหรับอนุกรม ฝึกบ่อยๆนะคะ บวกฝึกเยอะๆนะคะ มันจะทำให้ เราเห็นรูปแบบของอนุกรม เยอะขึ้นนะคะ save เวลาในการทำข้อสอบนะ ข้อนี้ฝากไว้เลย ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆเยอะๆนะคะสำหรับอนุกรม มาขั้นแรกเมย์บอกเลย ถ้าอนุกรม ถ้าสำหรับ คนที่ยังไม่คุ้นชินนะคะ ตีแฉกก่อนก็ได้นะคะ ตีแฉกนั่นคือดูว่าเลข แต่ละตัวเนี่ยมันมีรูปแบบของมันยังไงนะคะ มา 17 ไป 24 คือ 11 17 ไป 21ก็คือบวก 4 ใช่ป่ะ 21 บวก 21 ไป 27 ได้บวก 6 27 ไป 37 ได้ บวก 10 แล้วก็ 37 ไป 53 ได้บวก 16 ใช่ไหม keyword อีกอย่าง ขอเลย นะคะห้ามบวกลบคูณหารผิด เด็ดขาด ไม่นั้นชีวิตเปลี่ยนเลยนะ เสียเวลาโดยใช่เหตุเลยนะ รู้ป่ะ ไม่นั้นเสียเวลาโดยใช่เหตุ นะ ไม่นั้นเสียเวลาโดยใช่เหตุเลยนะ นะคะ ขอเลย ห้ามเด็ดขาดนะคะ ขอเลย ต่อ มา ทำยังไงต่อล่ะ น่าจะได้ต่อไหม4 กับ 6 4 ไป 6 ก็คือบวก 2 ใช่ไหม 6 ไป 10 ก็คือบวก 4 10 ไปบวก 16 ได้บวก 4 เอ๊ะบวก 6 เห็นไหม ถ้าตะกี้ไปบวก 4 ในชีวิตเปลี่ยนแล้วนะ ได้ต่อไหมอะ น่าจะได้ต่อนะ น่าจะได้ต่อ 2 2 ไป 4 ได้เท่าไหร่ บวก 2 ใช่ป่ะ 4 ไป 6 ก็ได้บวก 2 อ่ะ ชัดแล้ว เพราะฉะนั้น ตรงนี้บวก 8 นะจ๊ะ ก็คือ 6 บวก 2 ได้ 8 อ่ะ เพราะฉะนั้นยังไง เพราะฉะนั้นก็คือ ตรงนี้ก็คือ 16 บวก 8 จะได้เท่ากับ 24 คือคำตอบไหม ไม่ใช่นะ มันต้องดันย้อนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะจ๊ะ มันจะได้เป็น ตรงนี้เนี่ยคำตอบตรงนี้ จะได้ว่าเป็นต้องได้เป็น 53 บวก 24 ก็จะได้เท่ากับ 77 อันนี้แหละคือคำตอบของข้อนี้เลยนะคะ เนี่ยแหละเป็นสาเหตุว่าทำไมเมย์ให้ฝึกทำเลขบ่อยๆ ฝึกทำอนุกรมบ่อยๆ อ่ะ ไม่เห็นใช่ไหมอ่ะ เลื่อน เดี๋ยวเลื่อนก่อน เลื่อนหน้าจอให้ก่อน ปึ๊บ อ่ะ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือนี่เลย 77 นะจ๊ะ ถ้าลองทำเอง ก็อาจจะใช้เวลานานกว่านี้ นี่คือเมย์มา guideline ให้มันก็เลยดูง่ายเนอะ เพราะฉะนั้นอยากให้ดูง่ายอย่างนี้เราต้องฝึกทำบ่อยๆนะจ๊ะ ยังไงอย่าเจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า